สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวพัฒนาเลยนะคะเน้นที่ลาวนะคะ ของเซียนวาปีปทุมในงวดวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาเลขของพ่อเฮานะคะ ก็หลุดไปนะคะท่านผู้ชมหลังจากงวดวันพุธเข้าตัวเน้นเต็มๆนะคะ งวดวันศุกร์ก็หลุดนะคะ งวดวันจันทร์นี่ เป็นที่น่าจับตาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมถ้าหลุดพ่อเฮาบอกว่ามักจะ สลับงวดเข้านะคะก็พิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเพื่อมีดวงสมพงษ์กับพ่อเฮาเนาะค่ะสำหรับคนที่มัก หวยรายวันนะคะ จะได้เป็นตัวใดแนวใดก็เชิญไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
หวัดดีแม่ล่ะ
<laughs> โอ้ยมื้อนี้มาตามแนวทางฝากแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะพ่อ งวดที่ผ่านมากะวันศุกร์หลุดไปนะพ่อเนาะ ค่ะ
ลบก็ยังว่าแต่ว่าพอถืออยู่50 บาทอยู่
นานนานนั่งได้จอบถือกอยู่ได้ละ <laughs> ไว้ให้บ่เบิดมันบ่นี่
ที่ว่าพ่อที่บอกว่าให้โตเอาไปกัน
อัน
มันนี่อยู่70กับ20นั่นแม่พอเลยเรียกเอาเนี่ย
อ๋อให้
สูตรลากเนี่ย
ว่าย่านมันหลายตัวเนาะพ่อเนาะงวดยาพ่อให้เป็นสูตรร่วมมาเนาะ อย่า อัน ค่ะ งวดวันพุธเข้าตัวเน้นบัดนี้งวดวันศุกร์หลุดงวดนี้เป็นวันจันทร์ขอให้มาปังๆเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
หวยวันจันทร์
ค่ะเฮ็ดไว้แล้วมันบ่พ่อ
เฮ็ดไว้แล้ว
อ้าวเริ่มต้นที่เลขวิ่งเลยค่ะพ่อเข้าเรื่องเลยมื้อนี้
วิ่ง0กับ2ก็ลางวดนี้
วันนี้วิ่ง0กับ2ค่ะ
สองหางเอานั่นละ
ค่ะ
ป่านนี้จับคู่
งวดนี้ฮะงวดนี้พ่อให้เป็นแยกบนล่างหรือร่วมเลยร่วมมีคือเก่า
ร่วมมือเข้าไหมล่ะ
ค่ะแล้วแต่ผู้มักเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็ตูมัก
ค่ะถ้าผู้ใดคิดว่าหลายชุดหลายหางก็พิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะเพราะว่ามันเป็นแนวทางเนาะ ค่ะเริ่มต้นจับคู่ตัวไหนมั้งคะพ่อ
จับคู่มันก็สิอัน <coughs> จับคู่มันก็สิมี30
จับคู่มี30ค่ะ
40
40ค่ะ
60
60ค่ะ
บัดนี้ก็32
32ค่ะ
42
แล้วก็42ค่ะ
62
62ค่ะพ่อ
31
31ค่ะ
41
41ค่ะ
51
แล้วก็51ค่ะพ่อ
วันนี้ก็92
92ค่ะ
72
72ค่ะ
93
แล้วก็93นะพ่อนะ
นั่นแหละ12หาง
ค่ะอันนี้ชุดเต็มนะพ่อ
ชุดเต็ม
ค่ะ
บัดนี้พอไปบัดนี้สี่คู่
ค่ะ ค่ะ
เอา3 4 0
เน้นไปที่30 40ค่ะพ่อ
วันนี้ก็42 62
แล้วก็42 62ค่ะพ่อ
นั่นละเน้นไปสี่คู่ละ
ค่ะตัวเน้นนี่เป็นที่นาจับตานะพ่อเนาะพิจารณาเอาเลยเนาะชูเน้นนี่
โตพอที่ซื้อหลายๆบาทงวดนี่คือมี40นี่ล่ะ
ค่ะฟันไปที่40นะพ่อเน้นให้เลยเนาะ
เน้นมาเลย40
ค่ะ ให้ FC แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยกับพ่อเด้อผู้ลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าโอ้ยสมัยหลายโตแท้อันนี้มันเป็นชุดเต็มนะพ่อเนาะ ย้ำว่าเป็น
มันเป็นชุด
แม่นเฮาบ่จำเป็นว่าต้องซื้อเบิดคุโตแม่นบ่ล่ะผู้ใดสิมีเงินซื้อเบิดปานนั้นเฮามักตัวใดเฮาก็จัดเอาแม่นบ่พ่อ
แม่นมักรักใดก็ตามรักมันนั่นล่ะบ่ได้บอกซื้อหมดกันผู้มีเงินก็ซื้อไปโลดบ่เป็นหยัง
ค่ะ ถ้า แม่นถ้ามักเลข3ก็จัดเลข3มักเลข4จัดเลข4นะพ่อเนาะ
ถ้าเพิ่นปล่อยไปนั่นว่า16หางก็มี
<laughs> อันนี้คือว่าชุดนี้ที่พ่อเฮ็ดออกมาเป็นค่ะ
เพิ่นปล่อยออกมาแม่
ค่ะอันนี้เป็นชุดเต็ม12ชุดนี่คือว่าให้พิจารณาเอาแต่ว่า โตเด่นโต
คันพอตัดให้คันพอตัดให้บน6หางล่าง6หางเท่านั้นแม่
ค่ะ ค่ะก็ซ้ำเก่าอีกเนาะพ่อเนาะ
ซ้ำเก่า
<laughs> อันแต่ว่าอันที่พ่อเฮาเน้นให้ก็แค่4ชุดนะพ่อสำหรับคนที่มัก
อีชุด
น้อยๆก็จัดเฉพาะตัวเน้นก็ได้แม่นบ่พ่อ
บัดนี้เอาเลข3ตัวไป2หางไหมล่ะ
จ้าเอาเพื่อไว้เพื่อมาพ่อเอา3ตัวก็ให้น้อยๆเนาะค่ะ
960
960ค่ะ
962
962ค่ะพ่อ
เท่านั้นล่ะ
สองชุดสองหางเน้นๆ3 ตัวพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
เอาไป
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มากขอให้ปังๆคือเก่าพ่อ
แมน
หวยลาวพัฒนาเฮาก็ได้
แต่เก่า มันเข้างวดเว้นงวดว่า แต่ว่างวดนี้ก็แน่หรอกงวดนี้
ที่ งวดนี้ไม่แน่อาจจะรัวๆไปเลยก็ได้นะพ่อเนาะ
รัวๆเลยงวดนี้บ่แน่
<laughs>
เพราะว่าเลข อาจารย์ได้มาจังไหนจังมาเข้ากันหมดมันอยู่กับ
ค่ะแต่ว่าที่พ่อมักหลายกว่ามือคือ40นะพ่อเนาะ
มี40นี่ล่ะ
จัดหนักเลยนะคะสำหรับ40พ่อเฮาจะจัดหนักเนาะงวดนี้ให้
ก็
งวดนี้
เด่นได้ บนล่างนั่นล่ะ 40เนี่ย
ค่ะ เน้นบนล่างไม่ต้องกลับนะพ่อเนาะถ้าผู้ใดกลับก็คือกันไว้จักหน่อยคือเก่านะคะ
แต่ผู้เพิ่นสิกลับมากลับก็กลับได้กลับบ่หลายบาท
ค่ะกันเอานะพ่อเนาะ
กันไว้
ค่ะ
ได้ฮอดโตกลับแล้วเฮาจับคู่ก็ถืออยู่ล่ะแต่ว่ามันจะสิตรงหรือบ่ตรงเท่านั้นล่ะ
แมนแมนแมนพ่อขอบคุณงวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มากขอให้ปังค่ะพ่อขอขอบพระคุณพ่อหลายๆจ้าที่แบ่งปันแนวทางพ่อขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อไหม
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมกะคงจะได้ยินแล้วเนาะค่ะเสียงที่พ่อทองดีเฮาฟันธงให้นุ่ยงวดนี้นะคะ งวดนี้พ่อเฮาก็จัดให้น้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมที่พ่อเฮาจัดให้นะคะ อันนี้คือชุดเต็มเนาะค่ะ12ตัวนี่คือชุดเต็มแต่ว่าที่พ่อเฮาเน้นอีหลีก็เน้นแค่4ชุดเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งเลขแล่นพ่อเฮาจัดให้0กับ2เนาะค่ะงวดนี้ เพิ่นจับคู่ให้มี30 40 60 32 42 62 31 41 51 92 72แล้วก็93นะคะ เลขที่เพิ่นเน้นให้4ชุด4หางคือ30 40 42แล้วก็62นะคะพอเฮาบอกว่าตัวที่มักหลายกว่าหมู่ในชุดนี้คือ40นะคะตัวนี้เน้นหนักหลายกว่าหมู่เลยนะคะเพราะเพิ่นว่าเพิ่นก็จะจัดหนักคือกันนะคะในงวดนี้ สำหรับเลข3ตัวพอเฮาจัดให้2ชุด2หางคือ960กับ962นะคะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรหวยรายวันของ พอท่องดีเซียนวาปีปทุมงวด วันจันทร์ที่23ตุลาคม2566ที่สิถึงนี้นะคะท่านผู้ชมผู้ใดที่มักเที่ยวมักแลนต่างประเทศนะคะก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะท่านผู้ชมผู้ใดบ่มักบ่ชอบ ก็ผ่านนะคะเบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆก็ได้นะคะท่านผู้ชม ทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะตัวเลขทุกตัวมีเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคมันมาในเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ